นี่นะครับก็จะเป็นเคียวแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้ตึงๆแบบนี้นะครับ เป็นเคียวสำหรับกิจกรรมอีเวนต์ใหม่นะครับอีเวนต์มังกรในส่วน map Blade Ball นั่นเองนะครับใครอยากได้แบบนี้อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เดี๋ยวพี่จะสอนรับดาบรับเคียวตรงนี้ภายใน 1 นาทีเท่านั้นไปเราไปดูกันเลย โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blade Ball นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับทางด้านของเคียวมังกรนะครับผมดาบมังกรฟรีๆนะครับภายใน 1 นาทีเท่านั้นนะครับย้ำว่ารับดาบฟรีๆเคียวฟรีๆภายใน 1 นาทีเท่านั้นทำยังไงนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เราเข้ามาที่เซิร์ฟ V หรือว่าเซิร์ฟ VIP กันก่อนเลยนะครับเข้ามากับเพื่อน 2 คนพอไม่ต้องเข้าเยอะนะครับเพื่อจะเป็นการแบบ หาดาบหาเคียวแบบรวดเร็วนั่นเองนะครับผมเข้ามาก็เล่นอะไรให้เสร็จนะครับจากนั้นรอมังกรเกิดแบบนี้หน้าจอมันจะสั่นแบบนี้เลยนะครับนี่ครับบอกเลยว่าโคตรไวแล้วก็ได้เคียวไวมากๆนะครับจากนั้นมันจะมีวิดีโอเปิดตัวมาแบบนี้เป็นมังกรโผล่หัวมาแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับแล้วก็จะมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษบลาๆด้านล่างนะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับจากนั้นก็รอสักครู่ครับนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้นะครับนี่ครับดวลกันเลยนะครับผมกับเพื่อนเรานะครับอ้าว พี่ยังไม่ได้ดวลเลยนะครับน่าจะจบแล้วหรือเปล่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอลุ้นก่อนว่าจะขึ้นมาสุ่มเลยหรือเปล่านะมันจะเด้งให้แบบ สุ่มให้เราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดาบของเคียวนะเดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับว่าเราจะได้อะไรนั่นเองนะครับมา จากนั้นก็รอสักครู่นะครับนี่สุ่มเรียบร้อยนะครับมาลุ้นกันว่าพี่เนี่ยจะได้อะไรนะครับบึ๊บ มาเคียวเคียว ได้เอฟเฟกต์ระเบิดไปถ้าใครดวงดีได้เคียวก็คือจะได้เคียวเลยสำหรับเมื่อกี้เนาะนะครับหรือว่าใครได้ดาบไปก็คือจะได้ดาบไปเลยในส่วนเมื่อกี้นะครับผมก็คือถ้าเราลงเล่นต่อไปเนี่ยก็คือมังกรก็จะยังไม่เกิดนะมันก็จะนี่ครับ delay ของพี่นี่7ชั่วโมงเลยนะครับก่อนหน้านี้4ชั่วโมงครับใครกี่ชั่วโมงมากเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับของพี่ก่อนหน้านี้เป็น4ชั่วโมงเนาะแล้วก็มาเป็น7ชั่วโมงโอ้โหบอกเลยว่าโคตรนานครับเห็นไหมมังกรก็ไม่เกิดแล้วนะครับเราก็ต้องรอเวลาตรงนี้ให้ยังไงให้มันเหลือศูนย์นั่นเองนะครับเราถึงจะได้ทางด้านของ ลุ้นดาบลุ้นเคียวนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีง่ายๆนะครับแล้วก็ได้รวดเร็วแน่นอนนะครับแนะนำให้เข้าเซิร์ฟ VIP กับเพื่อน2คนพอนะครับเล่นกัน2คนนะครับจากนั้นพอมันสุ่มเราก็จะมีโอกาสได้ทั้งเคียวแล้วก็ดาบแล้วก็เอฟเฟกต์อะไรต่างๆเป็นของฟรีในส่วนอีเวนต์มังกรนั่นเองนะครับผมใครชอบคลิปนี้แล้วก็ตามมาจาก TikTok อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่กันด้วยเดี๋ยวมีอีเวนต์ใหม่ยังไงนะครับเดี๋ยวพี่จะรีบมารีวิวแล้วก็อัปเดตแล้วก็บอกสูตรลับอะไรต่างๆให้ทั้งหมดเลยไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ